หนึ่งความภาคภูมิใจนะครับสำหรับตัวคอร์ส dropship TikTok ที่เราได้ปล่อยกันออกไป ตอนนี้ยอดวิวสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านวิวแล้ว เรามาดูกันครับว่านักเรียนที่ลงเรียนกันไปแล้ว มีรายได้เป็นยังไงบ้างครับ คนที่หนึ่งนะครับ คนนี้มาเร็วมาแรงนะครับผมวันเดียวนะครับสามารถสร้างยอดขายรายได้สูงถึง แปดพัน บาท โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทำคลิป ไม่จำเป็นต้องไลฟ์สดเอง คนที่สองครับ คนนี้เขาเคยทำ dropship มาก่อน แต่ทำไปทำมาโดนปิดร้านครับผม เปิดใจมาเรียนกับคิวครับ วันนี้ครับเขาสามารถสร้างออเดอร์ต่อวันนะครับ ย้ำว่าออเดอร์ต่อวัน แปดสิบเจ็ด บ้านนะครับผม และคนที่สามครับพี่ท่านนี้คิวต้องบอกตรงว่าคิวขอบคุณมากๆ เพราะหลังจากที่เขาลงคอร์ส dropship TikTok แล้วเขาไปลงคอร์สอื่นของคิวด้วยนะครับผม เจ็ด วันที่ผ่านมาครับเขาสามารถสร้างรายได้อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทครับ ซึ่งคิวดีใจมากๆครับสำหรับพี่หลาย ๆ ท่านที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ วันนี้คิวเลยมีโปรโมชั่นดีๆมาแจกครับสำหรับตัวของ dropship TikTok ในตอนนี้ครับราคาปกติ หนึ่ง คอร์สนะครับอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่สำหรับใครนะครับที่ลง สาม คอร์สรวดเดียวไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น dropship Shopee Lazada แล้วก็ TikTok ครับ ปกตินะครับ สาม คอร์สนี้รวมกันเนี่ยหมื่นกว่าบาท พิเศษนะครับเหลือแค่เพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วเรายังแถมให้อีก สาม คอร์สไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรนี้แคปหน้านี้ไปได้เลย แล้วทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ